안녕하세요ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาออกกำลังขากันอีกแล้วครับ นี่บริเวณ บนควนสวนยาง ถนนคอนกรีต ใกล้กับน้ำตกโตนลาดครับ นี่เราก็จะมีพี่วัวด้วยครับนี่ครับ 4-5 ตัวครับ วัวของชาวบ้านในชนบทแถวนี้ครับ นี่ครับเราก็จะเจอดอกเบรอีกแล้วครับ ชู <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไถลองบอร์ดออกกำลังกายขากันสักหน่อยครับ ก่อนไปเล่นน้ำตก ไปลุยไปลุยฟลุปสนุกสนานกันแบบไทยๆครับโอ้ยาวไปเลยโอเค บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ยครับทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้ว น้ำตกโตนลาดที่เก่าที่เดิมของเรา อยู่ในอำเภอนาหม่อมเราไม่รู้จะไปไหนครับ เราก็จะมีแต่เนี่ยครับ ที่เที่ยวของเรา <laughs> น้ำตกโตนลาดใกล้ที่สุดแล้วครับ นี่ครับ ยังสดใสสวยงามสงบเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะลงเล่นกัน สักพักหนึ่ง ไปเลย อยู่รายล้อม ต้นไม้ใหญ่ นี่ครับ <laughs> โอ้ย เราก็ไม่รู้จะไปเล่นไหนครับเที่ยวไหนแล้วก็นี่ครับใกล้ที่สุดแล้ว ได้ยินเสียงน้ำไหลน้ำตกแล้ว สบายใจนะครับ โอเค นี่ วันนี้เป็นของเราครับวันนี้ ไม่เยอะ นี่ไปเลย นี่ครับ ร่วงพึ่มซะละ เย็นสบาย ดูชัดๆ กัน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรากไม้ครับ